สำหรับชาวราศีกุมนะครับเอาเรื่องความรักหน่อยคนโสดหน่อยเขาบอกคนโสดเนี่ยนะแม่จะไปรักใครไปชอบใครก็บอกแหมเป็นเป็นเดือนที่เหนื่อยยากนะครับบางคนบอกแม่อย่างนั้นกูก็รักษาความโสดของกูไว้เนี่ยนะดีที่สุดนะอ่ะผมก็มองว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะเออมักจะอะไรถ้าใช้เขาเรียกว่าถ้าใช้เงินซื้อความรักเนี่ยนะมันก็หมดเงินนะหรือว่าอยากจะให้ความรักเนี่ยนะเป็นไปได้ด้วยดีมันก็ต้องใช้เงินนะถือได้ว่าเป็นเดือนที่เหนื่อยนะสำหรับชาวราศีกุมอยู่พอตัวเลยทีเดียวนะสำหรับคนโสดนะคนที่มีคู่เนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็จะมีความเครียดนะความเครียดความกดดันนะมันก็อึดอึดอัดอัดเขาบอกว่าความรักเนี่ยแหมมันไม่ค่อยจะ balance ดังนั้นเนี่ยคู่ของคุณเนี่ยนะเออใครเป็นแฟนชาวราศีกุมหรือชาวราศีกุมไปบอกแฟนบอกเออเฮ้ยทำอะไรเนี่ยนะก็ทำให้แบบเบอร์เห็นอกเห็นใจกันหน่อยนะให้เข้าอกเข้าใจกันหน่อยนะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสมบูรณ์พูนสุขนะครับในเรื่องของความรักนะครับอ่ะประมาณนี้นะสำหรับความรักนะครับ